การรับขนทางอากาศหมายถึงการขนส่งผู้โดยสารสัมภาระหรือสินค้าโดยอากาศยาน การรับขนทางอากาศภายในประเทศหมายถึงการขนส่งทางอากาศที่มีจุดต้นทางและปลายทางอยู่ภายในประเทศเดียวกัน แต่ไม่รวมการขนส่งที่เข้าข่ายเป็นการขนส่งระหว่างประเทศ การรับขนทางอากาศระหว่างประเทศ หมายถึงการขนส่งผู้โดยสารสินค้า หรือไปรษณีย์ภัณฑ์โดยเครื่องบินจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง หรือภายในประเทศหนึ่งไปยังประเทศหนึ่ง โดยมีการหยุดพักในประเทศอื่นๆ สัมภาระลงทะเบียน หมายถึงสัมภาระที่อยู่ในความดูแลของผู้ขนส่งและผู้ขนส่ง ได้ออกป้ายกำกับสัมภาระสัมภาระไม่ลงทะเบียน หมายถึงสัมภาระที่อยู่ในความดูแลของคนโดยสารนอกจากสัมภาระลงทะเบียน ผู้ขนส่งหมายถึงบุคคลที่ประกอบธุรกิจขนส่งทางอากาศ เพื่อผลกำไรทั้งในฐานะผู้ขนส่งตามสัญญา หรือผู้ขนส่งตามความเป็นจริง รวมถึงผู้ที่รับขนผู้โดยสารสัมภาระ หรือสินค้าโดยอากาศยาน ผู้ขนส่งตามสัญญา คือผู้ที่ทำสัญญาขนส่งทางอากาศกับผู้โดยสารผู้ตราส่ง หรือบุคคลที่ทำสัญญาในนามของผู้โดยสารหรือผู้ตราส่ง ผู้ขนส่งตามความเป็นจริง คือผู้ที่ดำเนินการขนส่งตลอดเส้นทางหรือบางส่วน ภายใต้อำนาจของผู้ขนส่งตามสัญญา ผู้ตราส่งคือ บุคคลที่ทำสัญญาขนส่งสินค้ากับผู้ขนส่ง ผู้รับตราส่งคือ บุคคลที่มีชื่อระบุให้เป็นผู้รับสินค้าในใบตราส่งทางอากาศ ไปรับของหรือบันทึกข้อมูลอื่น ในกรณีที่ไม่มีการออกเอกสารดังกล่าว พระราชบัญญัติการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศ มีด้วยกัน2ฉบับ เรามาดูมาตราในฉบับที่1กันก่อนนะครับ หมวด 1 การรับขนคนโดยสารและสัมภาระ เรามาดูมาตรากฎหมายในหมวดนี้กันครับว่ามีอะไรบ้าง มาตรา 9 ในการรับขนคนโดยสาร ให้มีการส่งมอบเอกสารการรับขนซึ่งอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ 1. ข้อความแสดงถึงถิ่นต้นทาง และถิ่นปลายทาง 2. ข้อความแสดงถึงถิ่นหยุดพักที่ตกลงกันไว้อย่างน้อย1แห่ง ในกรณีที่มีถิ่นต้นทาง และถิ่นปลายทางอยู่ในอาณาเขตของประเทศเดียวกัน แต่มีถิ่นหยุดพักตั้งอยู่ในอาณาเขตของอีกประเทศหนึ่งถ้ามีการใช้วิธีอื่น ให้ผู้ขนส่งเสนอที่จะส่งมอบเอกสาร ซึ่งแสดงข้อมูลที่มีอยู่นั้นให้แก่คนโดยสารให้ผู้ขนส่งส่งมอบป้ายกำกับสัมภาระสำหรับสัมภาระลงทะเบียนแต่ละชิ้น ให้แก่คนโดยสารให้มีการแสดงข้อความแจ้งให้คนโดยสารทราบว่าอาจมีการจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่ง ในกรณีคนโดยสารถึงแก่ความตายหรือได้รับบาดเจ็บ กรณีสัมภาระถูกทำลาย สูญหาย หรือเสียหาย และกรณีล่าช้าในการรับขนการไม่ปฏิบัติตามมาตรานี้ไม่กระทบต่อความมีอยู่ หรือความสมบูรณ์ของสัญญารับขนทางอากาศ และสัญญานั้นยังอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 10 ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบหากผู้โดยสารเสียชีวิต หรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอากาศยาน หรือระหว่างการขึ้นลงจากอากาศยาน มาตรา 11 ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบหากสัมภาระลงทะเบียนถูกทำลาย สูญหาย หรือเสียหายระหว่างการขนส่ง ยกเว้นเกิดจากสภาพชำรุดของสัมภาระเอง ส่วนสัมภาระไม่ลงทะเบียนและของใช้ส่วนตัว ผู้ขนส่งต้องรับผิดหากความเสียหายเกิดจากความผิดของตนหรือลูกจ้าง หากสัมภาระลงทะเบียนสูญหายและเกิน 21 วันจากกำหนดถึงปลายทาง ผู้โดยสารสามารถเรียกร้องสิทธิจากผู้ขนส่งได้ มาตรา 12 ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายจากความล่าช้าในการขนส่งผู้โดยสารหรือสัมภาระ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าได้ดำเนินมาตรการป้องกันที่เหมาะสม หรือเป็นเหตุสุดยอมาตรา 13 หากผู้เรียกร้องค่าสินไหมทดแทน หรือผู้เกี่ยวข้องมีส่วนทำให้เกิดความเสียหายจากความประมาทเลินเล่อหรือการกระทำที่มิชอบ ผู้ขนส่งอาจพ้นจากความรับผิดทั้งหมดหรือบางส่วน รวมถึงกรณีที่บุคคลอื่นเรียกร้องค่าเสียหายจากการตาย หรือบาดเจ็บของคนโดยสาร หากพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นเกิดจากตัวคนโดยสารอองมาตรา 14 ผู้ขนส่งไม่สามารถปฏิเสธ หรือจำกัดความรับผิดสำหรับค่าเสียหายจากการเสียชีวิต หรือบาดเจ็บของคนโดยสาร หากมูลค่าไม่เกิน 113,100 หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคน เว้นแต่พิสูจน์ได้ตามมาตรา 13 ส่วนค่าเสียหายที่เกินกว่านี้ ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิดหากพิสูจน์ได้ว่า วงเล็บ 1 ไม่ได้เกิดจากความประมาทของตนหรือลูกจ้าง หรือ 2 เกิดจากความประมาทของบุคคลภายนอก มาตรา 15 ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากกรณีล่าช้าในการรับขนคนโดยสารตามมาตรา 12 ให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้เพียง 4,694 หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคนโดยสารแต่ละคน มาตรา 16 กำหนดให้ความรับผิดของผู้ขนส่งต่อความเสียหาย สูญหาย หรือความล่าช้าของสัมภาระ จำกัดไว้ที่ 1,131 หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคนโดยสาร เว้นแต่คนโดยสารได้แจ้งมูลค่าพิเศษของสัมภาระขณะส่งมอบ และชำระเงินเพิ่มเติม ผู้ขนส่งต้องรับผิดตามมูลค่าที่แจ้ง เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่ามูลค่านั้นสูงกว่าความเสียหายที่แท้จริงมาตรา 17 ข้อยกเว้นของมาตรา 15 และ 16 โดยระบุว่า หากความเสียหายเกิดจากการกระทำหรือการละเว้นโดยเจตนาหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้ขนส่ง ลูกจ้าง หรือตัวแทนของผู้ขนส่ง ซึ่งทราบถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ข้อจำกัดความรับผิดจะไม่สามารถใช้บังคับได้ และหากเป็นการกระทำของลูกจ้างหรือตัวแทน ต้องพิสูจน์ว่าเป็นการกระทำในขอบเขตหน้าที่ของตนมาตรา 18 ข้อจำกัดความรับผิดในมาตรา 14 15 และ 16 ไม่ส่งผลต่อสิทธิของศาลในการสั่งให้ผู้ขนส่งชำระค่าธรรมเนียมศาล ค่าดำเนินคดี และดอกเบี้ยให้แก่โจทก์อย่างไรก็ตาม หากจำนวนค่าเสียหายที่ศาลตัดสินไม่เกินจำนวนเงินที่ผู้ขนส่งเสนอชำระเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน 6 เดือนนับจากวันที่เกิดเหตุ หรือก่อนฟ้องคดีหากฟ้องก่อนครบกำหนด 6 เดือน ข้อกำหนดนี้จะไม่มีผลบังคับใช้ แต่จำนวนเงินที่โจทก์ได้รับต้องไม่เกินเพดานที่กำหนดไว้ในมาตรา 14 15 หรือ 16 แล้วแต่กรณี มาตรา 19 ระบุว่า ข้อกำหนดใด ๆ ที่พยายามปลดเปลื้องผู้ขนส่งจากความรับผิด หรือกำหนดเกณฑ์ความรับผิดต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดจะถือว่าเป็นโมฆะ แต่การที่ข้อกำหนดเหล่านี้เป็นโมฆะไม่ทำให้สัญญาทั้งฉบับโมฆะและสัญญายังคงมีผลบังคับตามพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 20 ในกรณีที่อากาศยานเกิดอุบัติเหตุอันเป็นผลให้คนโดยสารถึงแก่ความตาย หรือได้รับบาดเจ็บ ให้ผู้ขนส่งจ่ายเงินล่วงหน้าแก่ผู้ ซึ่งมีสิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อใช้ตาม มาตรา 21 กรณีที่มีการฟ้องลูกจ้าง หรือตัวแทนของผู้ขนส่งเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดจากการรับขนคนโดยสารและสัมภาระ หากลูกจ้างหรือตัวแทนสามารถพิสูจน์ได้ว่ากระทำในขอบเขตหน้าที่การงานของตน พวกเขาจะมีสิทธิ์ใช้เงื่อนไข และเกณฑ์จำกัดความรับผิดที่ผู้ขนส่งสามารถอ้างได้ แต่ยอดรวมที่ได้รับจากทั้งผู้ขนส่งและลูกจ้าง หรือตัวแทนต้องไม่เกินเกณฑ์จำกัดความรับผิดนอย่างไรก็ตาม หากพิสูจน์ได้ว่าเสียหายเกิดจากการกระทำโดยจงใจหรือการละเลยโดยลูกจ้างหรือตัวแทน ความนี้จะไม่สามารถใช้ได้ มาตรา 22 กำหนดว่าเมื่อผู้มีสิทธิรับสัมภาระได้รับสัมภาระลงทะเบียน โดยไม่มีการทักท้วง ถือเป็นหลักฐานว่าได้รับสัมภาระในสภาพดี และตรงตามป้ายหรือเอกสารที่ระบุไว้ หากมีความเสียหายเกิดขึ้น ผู้รับสัมภาระต้องทักท้วงเป็นหนังสือภายใน 7 วันนับจากวันที่ได้รับสัมภาระ หรือภายใน 21 วันในกรณีล่าช้าในการบขนหากไม่ทักท้วงภายในระยะเวลาที่กำหนด จะไม่สามารถฟ้องผู้ขนส่งได้ เว้นแต่กรณีที่มีการกระทำกลฉ้อฉลจากผู้ขนงอ มาตรา 23 กำหนดว่าในกรณีที่มีการรับขนคนโดยสารและสัมภาระโดยผู้ขนส่งหลายคนหลายทอด ผู้ขนส่งแต่ละทอดจะอยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัตินี้ และถือเป็นคู่สัญญาของสัญญารับขนทางอากาศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรับขนในส่วนของผู้ขนส่งแต่ละทอด หากมีการรับขนตามนี้ คนโดยสารหรือผู้มีสิทธิในค่าสินไหมทดแทน สามารถฟ้องผู้ขนส่งทอดที่ดำเนินการรับขนในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุหรือการล่าช้า เว้นแต่ผู้ขนส่งทอดแรกจะตกลงรับผิดตลอดการเดินทางงสำหรับสัมภาระ คนโดยสารสามารถฟ้องผู้ขนส่งทอดแรกและทอดสุดท้าย รวมถึงผู้ขนส่งทอดที่ดำเนินการรับขนในช่วงที่สัมภาระถูกทำลาย สูญหาย หรือเสียหาย หรือเกิดการล่าช้า ผู้ขนส่งทุกทอดต้องรับผิดร่วมกัน และแทนกันต่อคนโดยสาร หมวด 2 การรับขนของมาตรา 24 ในการรับขนของ หากไม่มีการใช้ใบตราส่งทางอากาศ อาจใช้วิธีอื่นที่มีบันทึกการรับขนของแทนได้ หากมีการใช้วิธีอื่นและผู้ตราส่งร้องขอ ผู้ขนส่งต้องส่งมอบใบรับของที่แสดงข้อมูลของที่ส่ง และการเข้าถึงข้อมูลจากบันทึกที่ใช้วิธีอื่นนั้น ให้แก่ผู้ตรางอ มาตรา 25 ใบตราส่งทางอากาศหรือใบรับของ ต้องมีรายการอย่างน้อยตามมาตรา 9 วรรค 1 รวมถึงข้อความแสดงถึงน้ำหนักแห่งของที่ส่งด้วย มาตรา 26 ระบุว่าในกรณีที่ต้องปฏิบัติตามพิธีการทางศุลกากร ตำรวจ หรือหน่วยงานอื่นที่มีอำนาจเกี่ยวข้อง ผู้ตราส่งอาจถูกเรียกให้ส่งมอบเอกสารที่แสดงถึงสภาพของสิ่งของนั้นๆ โดยไม่มีผลทำให้เกิดหน้าที่ ภาระผูกพัน หรือความรับผิดแก่ผู้ขนงอ มาตรา 27 กำหนดให้ผู้ตราส่งจัดทำใบตราส่งทางอากาศเป็นต้นฉบับ 3 ฉบับ ได้แก่ 1. ฉบับที่ 1 ระบุว่าสำหรับผู้ขนส่ง และลงลายมือชื่อของผู้ตรางอ 2. ฉบับที่ 2 ระบุว่าสำหรับผู้รับตราส่ง และลงลายมือชื่อของผู้ตราส่งและผู้ขนงอ 3. ฉบับที่ 3 ผู้ขนส่งลงลายมือชื่อ และมอบให้แก่ผู้ตราส่งหลังจากรับของแล้ววการลงลายมือชื่อสามารถใช้วิธีการพิมพ์หรือประทับตราแทนได้ หากผู้ตราส่งขอให้ผู้ขนส่งจัดทำใบตราส่งทางอากาศ จะถือว่าผู้ขนส่งทำในนามของผู้ตราส่งเว้นแต่พิสูจน์ได้เป็นอย่างนอ มาตรา 28 ในกรณีที่มีการรับขนของมากกว่า1หีบห่อวงเล็บ1ผู้ขนส่งมีสิทธิเรียกให้ผู้ตราส่งจัดทำใบตราส่งทางอากาศแยกต่างหากจากกัน 2 เมื่อมีการใช้วิธีอื่นแทนการส่งมอบใบตราส่งทางอากาศตามมาตรา 24 วรรค 2 ผู้ตราส่งมีสิทธิเรียกให้ผู้ขนส่งส่งมอบใบรับของแยกต่างหากจากกัน มาตรา 29 การไม่ปฏิบัติตามมาตรา 24 25 26 27 หรือ 28 ไม่ส่งผลกระทบต่อการมีอยู่หรือความสมบูรณ์ของสัญญารับขนทางอากาศและสัญญายังคงอยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัตินี้มาตรา 30 ระบุว่าผู้ตราส่งต้องรับผิดชอบในความถูกต้องของรายการและข้อความเกี่ยวกับของที่ระบุในใบตราส่งทางอากาศหรือในเอกสารที่เกี่ยวข้องตามมาตรา 24 วรรค 2 รวมถึงกรณีที่บุคคลที่ทำการในนามของผู้ตราส่งเป็นตัวแทนของผู้ขนส่งด้วยหากเกิดความเสียหายจากความผิดพลาดในการระบุข้อมูลผู้ตราส่งต้องชดใช้ความเสียหายให้แก่ผู้ขนส่งหรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องและในกรณีที่ข้อมูลผิดพลาดจากผู้ขนส่งผู้ขนส่งต้องชดใช้แก่ผู้ตราส่งเช่นนมาตรา 31 ใบตราส่งทางอากาศหรือใบรับของจะถือเป็นพยานหลักฐานในการทำสัญญาการรับของและเงื่อนไขการรับขนที่ระบุไว้ในเอกสารนั้นข้อความเกี่ยวกับน้ำหนักมิติการบรรจุและจำนวนหีบห่อของจะเป็นพยานหลักฐานที่ยืนยันข้อเท็จจริงในใบตราส่งทางอากาศหรือใบรับของส่วนข้อความที่เกี่ยวกับปริมาณปริมาตรหรือสภาพของจะไม่สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานต่อผู้ขนส่งได้เว้นแต่ผู้ขนส่งได้ทำการตรวจสอบกับผู้ตราส่งและระบุในเอกสารว่าได้ตรวจสอบแล้วหรือเป็นข้อความที่เกี่ยวกับสภาพที่เห็นมาตรา 32 กำหนดสิทธิของผู้ตราส่งในการจัดการกับของที่ส่งเมื่อได้ปฏิบัติตามภาระผูกพันตามสัญญารับขนทางอากาศแล้วโดยสามารถวงเล็บ 1 ถอนของออกที่ต้นทางหรือปลายทาง 2 งดการขนส่งระหว่างทาง 3 เปลี่ยนผู้รับตราส่งหรือ 4 ส่งของกลับไปยังต้นทางอย่างไรก็ตามการใช้สิทธินี้ต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ขนส่งหรือผู้ตราส่งรายอื่นและต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหากเป็นไปไม่ได้ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ตราส่งผู้ขนส่งต้องแจ้งให้ทราบโดยเร็วและหากปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่เรียกแสดงใบตราส่งหรือใบรับของผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นยกเว้นกรณีที่ดำเนินการกับผู้ที่ถือเอกสารโดยชอบด้วยกฎหมายสิทธิของผู้ตราส่งจะสิ้นสุดเมื่อลูกค้าผู้รับตราส่งเริ่มมีสิทธิรับของตามมาตรา 33 แต่หากผู้รับตราส่งปฏิเสธหรือไม่สามารถติดต่อได้ผู้ตราส่งสามารถจัดการกับของนั้นต่อไปได้มาตรา 33 เมื่อของมาถึงปลายทางและผู้รับตราส่งได้ชำระค่าภารติดพันและปฏิบัติตามเงื่อนไขการขนส่งแล้วผู้รับตราส่งมีสิทธิขอรับมอบของจากผู้ขนส่งผู้ขนส่งต้องแจ้งให้ผู้รับตราส่งทราบเมื่อของมาถึงเว้นแต่จะมีการตกลงเป็นอย่างอื่นหากผู้ขนส่งยอมรับว่าของสูญหายหรือของยังมาไม่ถึงภายใน 7 วันนับจากวันที่ควรมาถึงผู้รับตราส่งสามารถใช้สิทธิเรียกร้องตามสัญญาขนส่งทางอากาศกับผู้ขนส่งได้มาตรา 34 ผู้ตราส่งและผู้รับตราส่งมีสิทธิใช้สิทธิที่ระบุไว้ในมาตรา 32 และ 33 ในนามของตนเองไม่ว่าจะเพื่อประโยชน์ของตนหรือบุคคลอื่นแต่ต้องปฏิบัติตามภาระผูกพันที่กำหนดไว้ในสัญญาขนส่งทางอากาศด้วยมาตรา 35 มาตรา 32 33 และ 34 ไม่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตราส่งและผู้รับตราส่งหรือบุคคลภายนอกที่ได้รับสิทธิจากทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามสามารถกำหนดเงื่อนไขที่แตกต่างจากมาตราเหล่านี้ได้หากระบุไว้อย่างชัดเจนในใบตราส่งทางอากาศหรือใบรับของ มาตรา 36 ผู้ตราส่งต้องจัดเตรียมข้อมูลและเอกสารที่จำเป็นสำหรับพิธีการศุลกากรตำรวจ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนส่งมอบของให้ผู้รับตราส่ง หากข้อมูลหรือเอกสารขาดหาย ไม่ครบถ้วน หรือผิดพลาด จนทำให้เกิดความเสียหาย ผู้ตราส่งต้องรับผิดชอบ เว้นแต่ความเสียหายนั้น เกิดจากความผิดของผู้ขนส่ง หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ขนส่งทั้งนี้ ผู้ขนส่งไม่มีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องหรือความเพียงพอของข้อมูลและเอกสารดังกล่าว มาตรา 37 ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดจากของถูกทำลาย สูญหาย หรือเสียหาย ตราบใดที่เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างการขนส่งทางอากาศอย่างไรก็ตาม ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิด หากพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นเกิดจาก 1. ความเสื่อมสภาพของของเอง 2. การบรรจุหีบห่อที่บกพร่อง โดยบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ผู้ขนส่ง 3. สงครามหรือความขัดแย้งทางอาวุธ 4. การดำเนินการของเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับศุลกากรช่วงเวลาของการขนส่งทางอากาศรวมถึงระยะเวลาที่ของอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ขนส่ง แต่ไม่รวมถึงการขนส่งทางบกทางทะเล หรือทางน้ำที่ดำเนินการนอกท่าอากาศยานเว้นแต่ 1. การขนส่งรูปแบบอื่นเกิดขึ้นเพื่อการขนขึ้น ขนลงส่งมอบหรือถ่ายลำ โดยให้สันนิษฐานว่าความเสียหายเกิดขึ้นระหว่างการขนส่งทางอากาศ เว้นแต่พิสูจน์เป็นอย่างอื่น 2. ผู้ขนส่งเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งเป็นอย่างอื่น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ตราส่ง จะถือว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นการขนส่งทางอากาศ มาตรา 38 ให้นำความในมาตรา 12 มาใช้บังคับแก่ความรับผิดของผู้ขนส่งในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกรณีล่าช้าในการรับขนของโดยอนุโลม มาตรา 39 ความรับผิดของผู้ขนส่งในกรณีของถูกทำลาย สูญหาย เสียหาย หรือส่งล่าช้า ถูกจำกัดไว้ที่ 19 หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อกิโลกรัมอย่างไรก็ตาม หากผู้ตราส่งแจ้งล่วงหน้าถึงมูลค่าของที่ปลายทาง และชำระเงินเพิ่มเติม ถ้าจำเป็น ผู้ขนส่งต้องรับผิดตามมูลค่าที่แจ้งไว้ เว้นแต่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามูลค่าที่แจ้งสูงกว่าความเสียหายจริง มาตรา 40 ในการคำนวณความรับผิดของผู้ขนส่งในกรณีของถูกทำลาย สูญหาย เสียหาย หรือส่งล่าช้าให้ใช้ น้ำหนักของหีบห่อที่ได้รับความเสียหาย เป็นเกณฑ์คำนวณหากความเสียหายนั้น กระทบต่อมูลค่าของหีบห่ออื่น ที่ส่งมาด้วยกันภายใต้ ใบตราส่งทางอากาศเดียวกัน หรือใบรับของเดียวกัน ก็ให้ใช้น้ำหนักรวมของหีบห่อที่ได้รับผลกระทบ เป็นเกณฑ์คำนวณความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา 41 เกณฑ์จำกัดความรับผิดตามมาตรา 39 ไม่ส่งผลต่อคำพิพากษาของศาลในเรื่อง ค่าธรรมเนียมศาล ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี และดอกเบี้ย ที่อาจต้องจ่ายให้โจทก์อย่างไรก็ตาม ข้อกำหนดนี้ไม่ใช้บังคับ หากจำนวนค่าเสียหายที่ศาลตัดสินให้โจทก์ไม่เกินจำนวนเงินที่ผู้ขนส่งเคยเสนอจ่ายเป็นลายลักษณ์อักษร ภายใน 6 เดือน นับจากวันที่เกิดเหตุ หรือก่อนการยื่นฟ้อง หากมีการฟ้องก่อนครบ 6 เดือน และจำนวนดังกล่าวไม่เกินเพดานความรับผิดที่กำหนดในมาตรา 39 มาตรา 42 ข้อกำหนดใด ๆ ในการรับขนที่มีเจตนา ยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่ง หรือจำกัดความรับผิดต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด ถือว่าเป็นโมฆะอย่างไรก็ตาม ความเป็นโมฆะของข้อกำหนดดังกล่าว ไม่ทำให้สัญญาทั้งฉบับเป็นโมฆะ สัญญายังคงมีผลบังคับใช้ภายใต้พระราชบัญญัตินี้ มาตรา 43 หากมีการฟ้องลูกจ้างหรือตัวแทนของผู้ขนส่งในกรณีความเสียหายจากการรับขนของ และบุคคลนั้นปฏิบัติหน้าที่ภายในขอบเขตงานของตน ลูกจ้างหรือตัวแทนสามารถอ้างเงื่อนไขและเกณฑ์จำกัดความรับผิดเดียวกับผู้ขนส่งได้อย่างไรก็ตาม ยอดรวมของจำนวนเงินที่ต้องชำระจากทั้งผู้ขนส่งและลูกจ้าง หรือตัวแทนต้องไม่เกินเกณฑ์จำกัดความรับผิดที่กำหนดไว้ มาตรา 44 การรับมอบของโดยไม่มีการทักท้วงถือเป็นพยานหลักฐานเบื้องต้นว่าของอยู่ในสภาพดี และตรงตามใบตราส่งหากพบความเสียหาย ต้องทักท้วงเป็นหนังสือโดยเร็ว และไม่เกิน 14 วัน นับจากวันรับของหากเกิดความล่าช้าในการขนส่ง ต้องทักท้วงเป็นหนังสือภายใน 21 วัน นับจากวันรับของหากไม่ทักท้วงภายในกำหนด จะฟ้องผู้ขนส่งไม่ได้ เว้นแต่เป็นกรณีกลฉ้อฉลของผู้ขนส่ง มาตรา 45 หากการขนส่งดำเนินการโดยผู้ขนส่งหลายทอด แต่เป็นการรับขนเดียวกัน ทุกทอดต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ ผู้ขนส่งแต่ละทอดถือเป็นคู่สัญญาของส่วนที่ตนรับผิดชอบสิทธิในการฟ้อง ผู้ตราส่งฟ้อง ผู้ขนส่งทอดแรก ได้ผู้รับตราส่งฟ้อง ผู้ขนส่งทอดสุดท้ายได้ฟ้อง ผู้ขนส่งทอดที่ทำให้ของเสียหาย ล่าช้า หรือสูญหาย ได้ผู้ขนส่งทุกทอดต้องรับผิดร่วมกันและแทนกันได้ หมวด 3 การรับขนร่วมกัน มาตรา 46 หากมีการรับขนร่วมกัน โดยบางช่วงเป็นทางอากาศ และบางช่วงใช้รูปแบบอื่นกฎหมายนี้ ใช้บังคับเฉพาะช่วงที่เป็นการขนส่งทางอากาศเท่านั้นส่วนที่เป็นการขนส่งรูปแบบอื่น จะไม่อยู่ภายใต้กฎหมายนี้ หมวด 4 การรับขนทางอากาศที่ดำเนินการโดยบุคคลอื่นที่มิใช่ผู้ขนส่งตามสัญญา มาตรา 47 บทบัญญัตินี้ใช้กับผู้ขนส่งตามสัญญาฐานะตัวการ ที่ทำสัญญารับขนทางอากาศกับผู้โดยสาร หรือผู้ตราส่งและใช้กับผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ซึ่งดำเนินการขนส่ง บางส่วนหรือทั้งหมดภายใต้อำนาจของผู้ขนส่งตามสัญญาผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ไม่ถือเป็นผู้ขนส่งหลายทอด ตามกฎหมายนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีการให้อำนาจขนส่ง เว้นแต่พิสูจน์เป็นอย่างอื่น มาตรา 48 ถ้าผู้ขนส่งตามความเป็นจริงดำเนินการขนส่ง บางส่วนหรือทั้งหมด ตามมาตรา 47 ทั้งผู้ขนส่งตามสัญญา และผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ผู้ขนส่งตามสัญญา ต้องรับผิดชอบตลอดเส้นทาง ตามสัญญาผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ต้องรับผิดชอบเฉพาะ ส่วนที่ตนดำเนินการเว้น แต่จะมีบทบัญญัติเป็นอย่างอื่นในหมวดนี้ มาตรา 49 การกระทำและการละเว้นของผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ลูกจ้าง และตัวแทนที่เกี่ยวกับการรับขนถือเป็นการกระทำของผู้ขนส่งตามสัญญา ด้วยหากการรับขนดำเนินการโดยผู้ขนส่งตามความเป็นจริง การกระทำของผู้ขนส่งตามสัญญา ลูกจ้าง และตัวแทน ถือเป็นการกระทำของผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ด้วยผู้ขนส่งตามความเป็นจริง จะไม่รับผิดเกินกว่าที่กำหนดในพระราชบัญญัติความตกลงพิเศษที่ผู้ขนส่งตามสัญญา ได้ตกลงนอกเหนือจากพระราชบัญญัติ หรือการสละสิทธิต่อการบอกกล่าวพิเศษไม่กระทบต่อผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ยกเว้นจะตกลงด้วย มาตรา 50 การทักท้วงหรือคำสั่งที่แจ้งแก่ผู้ขนส่งจะมีผลเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งให้ผู้ขนส่งตามสัญญา หรือผู้ขนส่งตามความเป็นจริง แต่สำหรับคำสั่งตามมาตรา 32 จะมีผลเฉพาะเมื่อแจ้งคำสั่งนั้นแก่ผู้ขนส่งตามสัญญาเท่านั้น มาตรา 51 หากลูกจ้างหรือตัวแทนของผู้ขนส่งตามสัญญา หรือผู้ขนส่งตามความเป็นจริงสามารถพิสูจน์ได้ว่าทำการภายในขอบเขตหน้าที่การงานของตน พวกเขาจะมีสิทธิ์ใช้เงื่อนไข และเกณฑ์จำกัดความรับผิดตามพระราชบัญญัตินี้ได้ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาทำการในลักษณะที่ไม่สามารถอ้างเกณฑ์จำกัดความรับผิดตามกฎหมายนี้ได้ มาตรา 52 ในการรับขนที่ดำเนินการโดยผู้ขนส่งตามความเป็นจริง ค่าเสียหายที่ได้รับการชดใช้จากผู้ขนส่งตามสัญญา ผู้ขนส่งตามความเป็นจริง และลูกจ้างหรือตัวแทนของผู้ขนส่งนั้น จะต้องไม่เกินจำนวนสูงสุดที่สามารถได้รับจากผู้ขนส่งตามสัญญา หรือผู้ขนส่งตามความเป็นจริงตามพระราชบัญญัตินี้ โดยบุคคลเหล่านี้ไม่ต้องรับผิดเกินกว่าเกณฑ์จำกัดความรับผิดของแต่ละบุคคล มาตรา 53 ข้อกำหนดใดที่มุ่งปลดเปลื้องผู้ขนส่งตามสัญญา หรือผู้ขนส่งตามความเป็นจริงจากความรับผิดตามหมวดนี้ หรือกำหนดเกณฑ์จำกัดความรับผิดต่ำกว่าที่ใช้บังคับในหมวดนี้ ถือว่าเป็นโมฆะ แต่ความเป็นโมฆะของข้อกำหนดดังกล่าว ไม่ทำให้สัญญาทั้งฉบับเป็นโมฆะ และสัญญายังคงอยู่ภายใต้บังคับของหมวดนี้ หมวด 5 การฟ้องเรียกค่าเสียหาย มาตรา 54 การฟ้องเรียกค่าเสียหายในการรับขนคนโดยสารสัมภาระ และของ ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องในมูลคดีตามพระราชบัญญัติ มูลหนี้ตามสัญญา หรือมูลหนี้อื่น จะต้องกระทำภายใต้เงื่อนไข และเกณฑ์จำกัดความรับผิดที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ ผู้เสียหายไม่สามารถเรียกค่าเสียหายเชิงลงโทษ หรือค่าเสียหายอื่น ที่ไม่ใช่ค่าสินไหมทดแทนจากการฟ้องคดีนี้ มาตรา 55 สิทธิในการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการรับขนทางอากาศจะระงับสิ้นไป หากไม่มีการฟ้องคดีภายในระยะเวลา 2 ปีนับ แต่วันที่อากาศยานถึงถิ่นปลายทาง หรือวันที่ควรจะถึง หรือวันที่การรับขนหยุดลง ขึ้นอยู่กับกรณี มาตรา 56 ในกรณีฟ้องคดีตามพระราชบัญญัตินี้ การแปลงหน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินเป็นสกุลเงินบาท จะคำนวณในวันที่ศาลมีคำพิพากษา โดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย หมวด 6 การรับขนทางอากาศภายในประเทศ มาตรา 57 ให้นำความในพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับแก่การรับขนทางอากาศภายในประเทศ โดยอนุโลม มาตรา 58 คดีที่เกี่ยวกับการรับขนทางอากาศภายในประเทศ ให้อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลทรัพย์สินทางปัญญา และการค้าระหว่างประเทศ บทเฉพาะกาล มาตรา 59 คดีเกี่ยวกับการรับขนทางอากาศภายในประเทศที่ยังค้างการพิจารณาอยู่ในศาลก่อนที่พระราชบัญญัตินี้จะใช้บังคับ จะให้ศาลพิจารณาคดีต่อไปจนเสร็จสิ้น โดยไม่ถือว่าคดีนั้นเป็นคดีที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัตินี้ ต่อมาเราจะมาดูฉบับที่ 2 กันนะครับว่ามีกฎหมายมาตราอะไรบ้าง มาตรา 56/1 ในการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศที่อยู่ภายใต้อนุสัญญา โจทก์มีสิทธิเลือกที่จะฟ้องในอาณาเขตของรัฐภาคีหนึ่งต่อศาลที่มีเขตอำนาจ ดังนี้ 1. ศาลที่ผู้ขนส่งมีภูมิลำเนา 2. ศาลที่ผู้ขนส่งมีสถานที่ประกอบธุรกิจหลัก 3. ศาลที่ผู้ขนส่งมีสถานที่ประกอบธุรกิจที่ทำสัญญารับขน 4. ศาลในถิ่นปลายทาง ในกรณีความเสียหายจากการที่คนโดยสารเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ นอกจากนี้ โจทก์ยังสามารถฟ้องในศาลที่คนโดยสารมีถิ่นที่อยู่หลัก และถาวรขณะเกิดอุบัติเหตุได้ โดยไม่คำนึงถึงสัญชาติของคนโดยสาร และกระบวนการพิจารณาคดีจะเป็นไปตามกฎหมายของประเทศที่ศาลตั้งอยู่ คำจำกัดความข้อตกลงทางพาณิชย์ ข้อตกลงที่เกี่ยวกับการให้บริการร่วมในการรับขนคนโดยสารทางอากาศ ไม่รวมถึงตัวแทนถิ่นที่อยู่หลักและถาวร ที่อยู่ปกติของคนโดยสารขณะเกิดอุบัติเหตุ มาตรา 56/2 ในการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเกี่ยวกับการรับขนที่ดำเนินการ โดยผู้ขนส่งตามความเป็นจริง โจทก์สามารถฟ้องผู้ขนส่งตามความเป็นจริง หรือผู้ขนส่งตามสัญญา หรือทั้งสองรายรวมกัน หรือแยกกัน ตามที่โจทก์กระทรวงอุตสาหกรรม หากโจทก์ฟ้องเพียงรายใดรายหนึ่ง ผู้ขนส่งที่ถูกฟ้องสามารถเรียกผู้ขนส่งที่ไม่ได้ถูกฟ้องเข้ามาในคดีได้ กระบวนพิจารณาคดี และผลของคดีจะใช้กฎหมายของประเทศที่ศาลที่พิจารณาคดีตั้งอยู่ มาตรา 56/3 โจทก์ที่ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศที่อยู่ภายใต้อนุสัญญา สามารถเลือกฟ้องในอาณาเขตของรัฐภาคีหนึ่งตามที่กำหนดในมาตรา 56/1 หรือเลือกฟ้องในศาลที่ผู้ขนส่งตามความเป็นจริงมีภูมิลำเนาหรือสถานที่ประกอบธุรกิจหลักตั้งอยู่ มาตรา 56/4 คดีที่เกี่ยวกับการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศ ถ้าโจทก์มีสิทธิที่จะเสนอคำฟ้องมาตรา 56/5 คู่สัญญาสามารถตกลงให้ระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับความรับผิดของผู้ขนส่ง โดยการอนุญาโตตุลาการได้ และผู้เรียกร้องค่าเสียหายจากการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศ สามารถเลือกให้มีการพิจารณาคดีในศาลหรือการอนุญาโตตุลาการในเขตอำนาจศาลที่กำหนดข้อตกลงใด ๆ ที่ขัดกับบทบัญญัตินี้จะเป็นโมฆะมาตรา 56/6 บุคคลที่ต้องรับผิดในความเสียหายตามพระราชบัญญัตินี้ ย่อมมีสิทธิไล่เบี้ยต่อบุคคลอื่นที่ต้องร่วมรับผิดด้วย และนี่ก็คือกฎหมายทั้งหมดของพระราชบัญญัติการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศทั้งสองฉบับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านใช้กฎหมายอย่างถูกต้องกันนะครับ